กับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยสิพาทุกคนมากินตำบักหุ่งใส่หมูยอแล้วก็ใส่ข้าวปุ้น มื้อนี้มากินกับทานอำ
สบายดี
<laughs> มาลงมือกันเลย หิวแล้ว
บ่เว้าหลายยายห่างกินเลย
น้ำลายแตกแล้ว
เป็นตาแซ่บอีหลีนี่นะ คือสิเผ็ดเนาะ
ให้มาทู มันบ่ถนัด กินสองคนมื้อนี้
แซ่บคือเก่าอยู่ แซ่บคือเก่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ ไปหาผักบ่ได้ฝนตกมื้อนี้ ได้ส่ำนี้
ไปมายากพี่น้องฝนตกหลาย แซ่บบ่
โอ้ แซ่บแซ่บ
ว่าสิเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นก็ว่าอยากกินตำหมูยอ คือแม่น้อยตำมาก่อน <laughs> แม่น้อยกินคนเดียว
บ่แม่นตำบักหุ่งบ่มื้อนี้ บ่แม่นบ่
ใส่หมูยอเยอะแน่หมูยอก็มี
กินตำหมูยอ
อากาศดี เพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกเช้าแหละแบบ
ฝนตกเฮาก็เซา
ตอนน่ะสีค่ำๆมาแลงๆมาฝนเช้าอากาศเย็นดี
อืมบ่ได้กินแนวนี้โดนน่ะ <coughs> ผมได้มีโอกาสกินมื้อนี้สุดก่อนนี่ได้กินอิหยังปิ้งจีนบ่แซ่บ
ยังติดหนี้ยำอันนั้นยำอีสังยำวุ้นเส้นว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นกินมันยากหลายฝนตกดินหลายไปตลาดบ่ได้
แถวนี้ฝนตกดู๋ๆพี่น้องตกเกือบคุมื้อคล้ายๆกับปากช่องเนาะฝนตกหลาย
ฟ้าฝนดีเขาว่า
ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงนี่แม่น <coughs> ฝนจะตกดอก
อืม
แถวนี้ฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำก็มามื้อนี้ <coughs>
มันก็อยากมาเด้
อากาศดีดีมื้อนี้นะฝนตกเช้าเมื่อกี้อืมมื้อนี้มีแต่มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนตำมีแต่แม่น้อยเพิ่นเฮ็ดอืม อืม
แซ่บบ่
นัวคักมื้อนี้
มื้อหน้าสิโชว์ฝีมือให้พี่น้องเบิ่ง สูตรตำอัน สูตรตำส้มลาว ขายดี ตามสูตรเป๊ะๆโลด ขายดีดีเด้อพี่น้อง
กินไปก็เริ่มสิเผ็ดอยู่เนาะ เริ่มสิเผ็ดคือกันเดะนี่นะ อืม ใบกฐิน หมากมันแก่บ่ได้ยังแต่ใบ <laughs> กินบ่ทัน
แซ่บ
เว้าบ่หลายมื้อนี้ กินลูกเดียว เน้นกินมื้อนี้
ปานพออำเพิ่นบอก งึกงักงึกงักอยู่สาดก็ได้
แซ่บคักมันกินจนเบิดมื้อนี้ อยากเผ็ดๆ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี่แหละเนาะ กินต่อไปกับ
ชนน้ำคนจะบาก
บ่ไหลแล้วมันเบิดแต่
แสบแห้งจนเกลี่ยงพี่น้องมึงเนี่ย
อืม
พอบานอำ จันนักสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอกันคลิปหน้าเด้อถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยแน่เด้ออย่าลืมกดติดตามแม่หน่อยแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อย แม่หน่อยกับพ่ออำก็ขอตัวลาไปก่อนจำนี้เด้อพี่น้อง
สบายดี